สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเข้าเกียร์รถออโต้เวลาจอดอย่างไรให้ ปลอดภัยต่อเกียร์กับการใช้งานนะครับ อย่างแรกนะครับ ลักษณะที่เรามักจะเคยเห็นกันบ่อยๆนะครับ เวลาที่เราจอดรถ สมมุติว่าเราจอดรถอ่ะอันนี้ผมมาถึงปุ๊บผมอยู่ดีๆผมกำลังจะจอด เวลาจอดรถปุ๊บเราจะสังเกตเห็นว่ามีหลายๆท่านมักจะขยับไปที่ P เลยนะครับ สังเกตว่าพอเราเข้า P เลยมันจะมีเสียงเฟืองขบกันอยู่ อันนี้เป็น point สำคัญนะครับจำตรงนี้ไว้นิดนึง เวลาเข้า P มันจะมีเฟืองขบกันอยู่นะครับ ทีนี้กระบวนการที่เราควรจะทำให้ถูกต้องเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องควรทำอย่างไรนะครับทำตามขั้นตอนที่ผมทำได้เลยครับ สมมุติว่า เรากำลังจะจอดรถเราอยู่เกียร์ D เป็นเกียร์ที่เดินหน้าใช่ไหมครับเป็น drive ก็คือเดินหน้า นะครับ เรากำลังจะจอด ให้เราเข้าไปที่ N ก่อนนะครับ เข้าไปที่ N ก่อน นี่ผมอยู่ที่ N ละผมปล่อยที่ N นะครับ จากนั้นให้เราทำการ ดึงเบรกมือ ขึ้นมาให้สุดตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราดึงเบรกมือขึ้นมาสุดแล้วนะครับ เมื่อเราดึงเบรกมือขึ้นมาสุดแล้วเราสามารถปล่อยเบรกเท้าของเราได้เลยนะครับ ปล่อยเบรกเท้าเสร็จรถจะไม่ไหลนะครับ จากนั้นถ้าอยากจะเข้า P ค่อยเข้า P ตอนนี้ นะครับ การตรงนี้มันช่วย save เฟืองเกียร์อย่างไรนะครับ มันจะได้ประโยชน์ในกรณีที่เรา ไปเข้าเกียร์ในที่ลาดหรือว่าที่มันมี ความสูงชันที่สามารถทำให้รถไหลได้นะครับ ถ้าเราเข้า P ก่อนเฟืองมันจะไปขบตรงนั้น น้ำหนักของตัวรถเนี่ยครับรถยนต์1คันจะหนักไม่ต่ำกว่า1ตัน คันใหญ่ๆ พวก X1 X3 Fortuner เนี่ยอาจจะเกือบถึง2ตันนะครับ ถ้าเกิดเราเข้า P ก่อนมันจะกลายว่าเราทำเสมือนว่าใช้เฟืองเกียร์ เป็นส่วนหนึ่งของการ เบรกน้ำหนักรถนะครับ ซึ่งมันเป็นขั้นตอนที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับ ในปัจจุบันทำไม่เห็นผล แต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้นานๆอ่ะเฟืองเกียร์มันอาจจะชำรุดไวนะครับ ก็สรุปนะครับก็คือ N ก่อนนะครับ N ก่อนเบรกมือขึ้นให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นค่อยไป P ก็แล้วแต่ความเหมาะสมครับผม